ฉันอยากจะบอกเธอว่าถ้าฉันซื้อรถมาอีกคันหนึ่งเธอจะบ่นให้ฉันไหม
ยังจะกล้าอีกเหรอ
โอเคครับมาดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ว สันขวานยักษ์นะครับคือวันนี้พี่น้องๆก็เห็นคลิปที่พี่เต๋ามันแกล้งพี่ยักษ์ไหมที่แบบว่าเอาสีมาลาดรถนะครับดูเลยร่องรอยก็ยังเหลือเลยเห็นไหมเนี่ย สีก็ไม่หมดไปไหนเลยนะครับผมแล้วทีเนี้ยนะครับ คือ ด้วยความที่เราหมั่นไส้ไงรอบที่แล้วเราก็ขโมยไปซื้อรถมาใช่ไหมคือขโมยไปซื้อมังกี้ ใช่ปะเออใช่ไหมต้นกล้า เออเราไปซื้อมังกี้มา แล้วรอบนี้นะครับรอบนี้ก็แบบว่าอยากจะแกล้งนะครับน้องๆแต่ว่าพี่ยักษ์ซุ่ม ซุ่มแบบต้องบอกว่าซุ่มซื้อไว้นานแล้ว ไม่นานหรอกซื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนซื้อมังกี้นะครับผมแล้วทีเนี้ยก็เอาไปแต่งนะครับผมเอาให้เขาไปแต่งนะครับแบบว่าเดินอุปกรณ์ใส่ลงใส่ล้อใส่ฝาคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยมานะครับแต่ว่าพี่เต๋าไม่รู้นะครับคือวันนี้เราจะมาเปิดเผยอีกรอบหนึ่งว่าเราซื้อรถอีกแล้วนะครับก็มาดูสีหน้าท่าทางมันนะครับว่ามันจะบ่นให้เราขนาดไหนแต่วันนี้ จะพามาดูรถก่อนเลย คันนี้ ไม่ใช่นะครับผม อันนี้เป็นรถไว้ลุยของพี่ยักษ์เองนะครับผมก็ สำหรับคันนี้เอาไว้ลุยนะครับ นี่เลย เนี่ยเป็นไง คือแบบว่าทางเข้าบ้านนะครับน้องๆคือรถป้ายแดงอะครับแต่ว่าทางเข้าบ้านแม่งโสโครกโสกปรกนะครับผมก็แบบ ขี่เข้ามาในบ้านดูดิครับ ขี้โคลนอะเพียบไปเลยนะครับผมคือวันนี้พี่ยักษ์ซื้อนี่มาน้องๆคือแบบว่ากูทำไมไม่ใส่รองเท้าวะก็แบบร้อนตีนต้นกล้าใส่รองเท้าก่อน ตากล้องใส่รองเท้าด้วยมึงร้อนตีนหรือเปล่า เป็นไงครับน้องๆคือแบบว่า ก็เป็น All New อะครับ All New D-Max ฝาคาร์บอนอากานะ เป็นไงล้อ TE 37 E Band 4 ประตู โคตรสุดนะเดี๋ยวนี้ กระจก automatic ด้วยนะครับผมและที่สำคัญน้องๆ เดี๋ยวน้องๆจะไม่เชื่อว่านี่มันคือรถใหม่ป้ายแดง นี่ภายใน กิ๊บกิ๊บนิกนิก เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลย มา ไปดูห้องเครื่องกันคือรถคันนี้พี่ยักษ์ซื้อมาแล้วทีนี้ก็เพิ่งเอามาจากอู่นะครับผมก็เพิ่งเอาออกมาจากอู่เพราะว่าเพิ่งใส่ฝาคาร์บอนแล้วก็นี่มา เนี่ย เครื่อง ใหม่กิ๊กนะครับผมเครื่องใหม่กิ๊กเลยแต่ว่าพี่เต๋ามันไม่รู้หรอกว่าพี่ยักษ์ซื้อมา แต่งตัวเสร็จยังไม่รู้นะครับ คือเพิ่งเอามาเมื่อกี้นะครับ มาฟังเสียงท่อกันเพราะว่าไปจอดทิ้งไว้แล้วก็เดินหน้าเพาไง รถยังไม่ได้ remap นะครับผม เป็นไงคือแบบจัดเต็มอะครับรถป้ายแดงก็แบบล้อฝากระโปรงท่อนะครับ แค่นี้พอ ใครโทรมาวะ บักจวดโทรมาเขาบอกว่า เหรอเพื่อน โอเคได้ ยกไป ก็ไม่ค่อยจะแอคอาร์อะไรหรอกครับน้องๆ ก็ดูดิ คือแบบเป็นไงรถใหม่แต่ว่าแม่งดูทางเข้าบ้านเละตุ้มเป๊ะ นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปเรียกมาเลยส่วนบักเชฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับน้องๆบักเชฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมทำไมพี่ยักษ์ชอบสีนี้เหรอพี่ยักษ์เป็นคนชอบรถสีเทานะครับผมทั้ง R1 เห็นไหม R1 ก็เป็นสีเทาR1 ก็เป็นสีเทารถทุกคันก็เป็นสีเทา ส่วนบักเชฟก็เดี๋ยวดูก่อนโปรเจกต์ว่าจะทำอะไรกับมันต่อนะครับเพราะว่าที่ซื้อรถสี่ประตูมาเพราะว่าเราจะได้ขนลูกสบายๆหน่อยนะครับก็ เดี๋ยวพี่ต๋อมไม่รู้ละมาเข้ามา มังกี้ก็จอดอยู่นี่ เหมือนเดิม เนี่ย เธอ เธอ เธอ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  เหรอ เหรอแต่งตัวเสร็จยัง ฉันมีอะไรมาให้ดูฉันเพิ่งแปลมา
อะไรอย่าเพิ่ง
ฉันเพิ่งแปลมาเมื่อกี้ เร็ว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  เร็วเร็วรีบออกมาเร็ว
อ๋อแต่งหน้าอยู่
ไม่ต้องแต่งแล้วไม่ต้องแต่งมาแต่งทำไมนี่ฉันรีบไปเร็ว มาฉันรีบไปเร็ว ก็ไม่ค่อยจะแอคหรอกฉันรีบมาก มา
อะไร
เนี่ยออกมาเธอไม่ต้องแต่งสวยหรอกเมื่อกี้ฉันออกไปข้างนอกมา
อะไร
ฉันอยากจะบอกเธอว่าถ้าฉันซื้อรถมาอีกคันหนึ่งเธอจะบ่นให้ฉันไหม
ยังจะกล้าอีกเหรอ
ก็ฉันทำไปแล้วฉันซื้อก่อนมังกี้ด้วยซ้ำ ฉันซื้อก่อนมังกี้ด้วยซ้ำมาดู
ซื้ออะไร
ฉันรู้ว่าเธอต้องชอบ เป็นไง เนี่ย
โอ้อะไรอีก
สี่ประตูตัวสูงแต่งเต็ม
โอ้ นับดูซิว่ารถมีกี่คันอยู่บ้านนับดูซิ
นับไม่หมด <laughs> คือเยอะมาก
โอ้อะไรอะไร
ดู ใส่
โอ้ย
เธอมาดูมันสวยมากคือฉันคันนี้ฉันตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เธอเลยนะเธอใส่รองเท้าเลย นะใส่รองเท้า
ถ้าไม่เห็นว่าแก่หน้าลูกนี้ใส่แล้วนะเนี่ย
ก็ใส่รองเท้ามาดูคือฉันเห็นแก่ลูกไงฉันซื้อแบบสี่ประตูมาแบบเพื่อให้ลูกได้นั่งสบาย
เอาซื้อมาแล้วก็แต่งไงเหรอเนี่ย
ใช่ก็นิดเดียวเอง3อย่างแต่งไปแค่3อย่างเองแต่งแค่ล้อแล้วก็ฝาคาร์บอนแล้วก็ท่อแค่นั้นเอง
โอ้ซื้อมาก็แต่งแล้วมันขี่ดีๆไม่ได้สักคันเลยเหรอหรือยังไง
มันก็ขี่ดีคือเธอเข้าใจไหมถ้าจะให้ฉันขี่รถเดิมให้ฉันเดินดีกว่า โอ้ดู
โอ้
ก็แค่ใส่ล้อกับฝาคาร์บอนเห็นไหมฝาคาร์บอนนี่ลายนี่ลาย F1 เห็นไหม ลายตะกรวดเนี่ยลายไอ้ลูกเต๋าอ่ะ
โอ้ยโคตรลาวโคตรลาว
โคตรสวย แต่ว่าปัญหามันคือทางเข้าบ้านของเรามันเละอ่ะเธอมาดูภายในดิ เป็นไงเธอชอบปะ
โอ้
สวย ก็ไม่รู้แหละซื้อมาแล้ว
เอาดูนะนับดูดิว่าเราอยู่บ้านมีกี่คันนับดูสิ ซื้ออะไรเยอะแท้
ไม่หมดนับไม่หมด คือเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะแอคอาร์ตอะไรหรอกครับก็แบบว่าซื้อรถ เธอชอบไหม ถ้าโอเคก็โอเคเพราะว่าฉันซื้อแล้ว ลูกมัน สุกมันเลยหาเงินหาคำขอไม่พอหลายๆเลย ทำไมหน้ามันนิ่งๆกัน ไหวเปล่าเนี่ยเธอชอบหรือเปล่า ฉันซื้อมาจริงๆฉันไม่ได้ล้อเล่นนี่เห็นไหม
นี่มังกี้ยังโดนไปเข็ดใช่ไหม
ก็อันนี้ซื้อก่อนมังกี้อ่ะ อันนี้ซื้อก่อนมังกี้แล้วเห็นไหมมันคือมันเป็นสีเดียวกันกับบักเคฟไง คือรถซิ่งแต่งแบบเตี้ยๆเราก็มีแล้วเราก็อยากได้แบบรถสูงบ้าง
แล้วคันนี้ก็ยังจะมาแต่งอีกแล้วยังไง
ก็ไม่ได้แต่งอะไรเธอเห็นเขาแต่งอะไรเขาเปลี่ยนแต่ล้อกับฝาคาร์บอน
มานี่
อะไร ฮะ
เลียสิเลีย
เลียไม่ได้
เลียเลยสิ
เลียไม่ได้มันสกปรกต้องไปล้างก่อน โอเคนะครับมาดู
เลีย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ก้มลงไป
Subscribe พี่ยักษ์ด้วย
ก้มลงไปเลีย
ไม่เลีย
เลีย
เธอดูเนี่ยมันล็อกเวลาล็อกกระจกมันพับ ไม่เห็นไหมโคตรเท่เลยตัวท็อปนั่นนี่ตัวท็อปไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืมไป
แล้วเอาเวลาไหนไปซุ่มแต่งวะถามดิ
เล่นเกม นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ขอเคลียร์กันอีกอย่างเราไปแล้ว
ฮะ